นอนตึกหลายจนหน้าดำหมดแล้ว
มื้อนี้มา มื้อนี้น้องจูดี้กับน้องปั่นรับมากินเฝอของแท้ที่
เออ
หนองคายครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่จังหวัดหนองคาย นี่ครับร้านเฝอ มินดึกครับไผผ่านไปผ่านมาอย่าลืมมาแวะกินครับ ร้านเฝอ สุดยอดของความแซ่บคือกันของหนองคายครับ เดี๋ยวกินก่อน นะ กินเลยกินโชว์เลยอันนี้ กินโชว์เลย นี่ครับเฝอนี่ครับเฝอของแท้ครับนี่ให้ดูหน้าตา ให้ดูหน้าตา นี่ครับเห็นว่า เนี่ย เฝอของแท้ตรงมีผัก นี่ครับผักกินกับแบบนี้มีกะปิมีเครื่องปรุงนะครับอันนี้น้อง จูดี้น้องปั่นนะครับพามากิน
เออ
ได้อยู่
นะ
แบบ
โอ้โห ปั่น อย่าเพิ่งปรุงนะต้องชิมน้ำซุปก่อนให้ปรุง
อืม
เรียบร้อยแล้วไปอาบแล้ว
โอ้โหเด็ด
โอ้
กับอะไรนะไอ้
แล้วตอนเราไอ้นั่นเราไปหาเส้นทางพุ่นเนาะ
คนละเส้นที่เราไป
นะ คนละเส้นคนละเส้น
เส้นนอก
เอ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวบ้านอะไรนะ
ไอ้ที่เราซื้อเบียร์
คำไฮที่เรากินอ่ะ บ้านคำไฮที่เรากินคือยายอะไรนะก๋วยเตี๋ยวยายอะไรนะ
อ๋อเบียร์เจ๊ตุ่น
ก๋วยเตี๋ยวเจ๊ตุ่นเนาะ โอ้ยแกทำไมจานเล็กมาใส่ได้
เดี๋ยวนี้ลูกสาวคนไหนไม่รู้คนโตมั้งมาขาย
ล้นมาเลย ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าก็สูตรเดิมยังสูตรเดิมอยู่
ลูกชิ้นแกก็
ไอ้ต้องใส่กะปิครับนี่เพิ่นเอากะปินี่ครับ
อันนี้ของป๋าเนาะอันนี้ของผมหรือเปล่าโอเลี้ยงอ่ะ
ใช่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  ไอ้นี่ครับกะปิเพิ่นก็ เอากะปิมาให้ครับใส่จอกหน่อยๆมาให้แบบนี้ นะ ใส่กะปิเข้าไปแซ่บ
เด้ออย่าลืมน้ำปลาเด้อ
กินเฝอครับกินเฝอ จวดเลยนะ นี่สูตรเด็ดมันต้องใส่น้ำพริกเผา เฝอต้องใส่น้ำพริกเผา ให้มัน นวลๆขึ้นมา ผัดนี่เด็ด นี่พริกนิดนึง อย่าลืมนี่ครับต้องใส่ ซอสพริกน้ำ รับการกินเฝอ จวดละ ไอหินสามวาฬอะไรปั่นเคยไป
โอ้
สามปลาวาฬอะไรสักอย่าง
ยากตื่นไม่ทัน
ฮะ
เกียจเดิน
เหรอมันต้องเดินขึ้นเหรอ
ครับ
หินสามวาฬนะ
จะไปดูพญานาคเนี่ย
ทางขึ้นยากอยู่
เคยไปดูแต่เมื่อคืนก็ดู น้ำมันไหลมาเหมือนพญานาคแค่
อืม
เมื่อคืนก็นอนดูอยู่ เฟซบุ๊ก
เฝอหมูก็น่าจะอร่อย
อร่อย
รอ
แต่ผัดจังโก้นี่ผัดอะไรอะ
ผัดเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
สุดยอด เป็น แบบว่า พริก สะใจอ่ะ กัดกินตามมาด้วย
หมูแดงหมูแดงอร่อยนะ
โอ้โห
ก็เราขี่ ไม่ได้ขี่เส้นในนี้เลยนะก็ไปเส้นนอกหาร้านก็
ไปคนละเส้น
เป็นวันหยุดด้วย
อ๋อ
เทศกาลอะไรสักอย่างนี่แหละ น้ำตกน้ำซุปอ่าง
อืม เส้นนี้จะตกตั้งแต่
ตักไว้ จำได้หน้าวัดเส้น